สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้พา เอฟ ซี มาเที่ยววัดป่าธรรมโชติอำเภอ ตำบลรัตนะอำเภอรัตนะ จังหวัดสุรินทร์ครับ ไปเที่ยวกันเลยครับพี่น้อง วันนี้พา เอฟ ซี มาเที่ยววัดป่าธรรมโชติตำบลรัตนะอำเภอรัตนะ สุรินทร์ครับพี่น้องเดินเที่ยวกันเลยครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดครับ เที่ยวแต่วัดอย่างเดียวเลยครับเที่ยวขอพรอย่างเดียวแล้วครับพี่น้องครับ พา เอฟ ซี มาเที่ยววัดป่าธรรมโชติ หลวงตาติดแตงโมไว้ให้กระรอกกินนะครับ แตงโมนะครับพี่น้อง แตงโมเต็มเลยครับพี่น้อง ติดไว้ให้กระรอกมันลงมากินครับ เดินเที่ยวเลยครับพี่น้อง เที่ยววัดป่าอย่างเดียวเลย เดินเที่ยวกันเลยครับพี่น้อง มากราบขอพร อาสนะสงฆ์ ฆราวาสห้ามขึ้นวันนี้พามาเที่ยววัดป่า ธรรมโชติอำเภอรัตนะ จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง ช่วงโควิดเที่ยวป่าอย่างเดียวเลย เอามากราบพระก่อนพี่น้อง ภาพบนิ่งก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย กราบพระก่อนพี่น้องเอ้ย กราบพระขอพรก่อนพี่น้อง โอเคครับพี่น้องกราบพระขอพรเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยววัดป่าธรรมโชติตำบลรัตนะอำเภอรัตนะสุรินทร์นะครับพี่น้อง มาดูองค์พระ น่าจะเป็นองค์พระโบราณอีกแล้วครับพี่น้อง มากราบพระขอพรอีกครับพี่น้อง พาพี่น้องกราบพระขอพรพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มินาสกาเลนะ ภาวะ สังโฆ กัจจายะ นะโต มหาเทพะวันโตพุทธ โยธา วะ อาดินิ โย อิริ มะมะตังสาระนังคัจฉามิ ก็ พระโต มหา พา เอฟ ซี มาเที่ยววัดป่า ธรรมโชติรัตนบุรีสุรินทร์ครับพี่น้อง มาเที่ยวขอพรครับพี่น้องครับ เที่ยววัดขอพรครับพี่น้อง คาถาภู บูชาพระสัง กัจจาย ตั้งนะโมสามจบ สร้างถวายด้วยคุณสัญญาคุณอุทัยวัน จงอุตสา สิบเก้าตุลา สองห้าหกหนึ่งครับพี่น้อง พระสังกัญจายครับพี่น้อง วัดป่าธรรมโชติครับพี่น้อง อันนี้เป็นรายนามผู้บริจาคครับพี่น้อง วัดป่าธรรมโชติครับพี่น้องตำบลรัตนะอำเภอรัตนะ สุรินทร์ครับพี่น้อง อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้พี่น้องช่วงนี้บ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแล้วครับ โควิดเล่นงานครับพี่น้องครับ น้องมาเบิ่งล่างพึ่งครับพี่น้อง <laughs> ถ่ายคลิปไว้ลง YouTube ดอกว่า ขายจะได้นี่ไหมค่ะ
ค่ะ แล้วแต่หัวน้ำค่ะทั้งหน่วยทั้งใหญ่ค่ะ
อืม คือแวมาแต่วัดป่าก็เลยลงมาถ่าย นี่ครับ ขายดีบ่แม่ค่ะ
ก็เรื่อยๆค่ะมือขายใดก็ขายใดมือขายบ่ใดก็ขายบ่ได้เลยแม่ค่ะ
อืม เมียนละ
จ้า
สู้ไป
มือขายดีก็ขายดี ขายดี
อืม
มือขายบ่ได้ก็บ่ได้พ่อบาทบ่ได้หัวค่าน้ำมัน มันก็แล้วแต่แม่ค่ะพี่
อืมโอเคครับสู้ๆกันไป บ่ได้เป็นลูกจ้างผู้ใดเนาะ
จ้า
โอเคดีแล้วครับพี่น้องลองพึ่ง ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อ ฝากส่องน้ำหน่อยเด้อ น้ำพึ่งน้ำพึ่ง
อะไรคะ
ขวดจักบาทเนี่ยครับขวดใหญ่นี่
ค่ะ กุ้งหกร้อยก็เจ็ดร้อยค่ะน้ำ
ว่านี้ก็เป็นน้ำผึ้งคือหกร้อยกับ
อืม
ผึ้งใหญ่
เจ็ดร้อยเด้อ
น้ำผึ้งใหญ่เจ็ดร้อยน้ำผึ้งน้อยหกร้อยค่ะ
นี่น้ำผึ้งน้อยท่านนี้
อืม
ที่คนที่เขา
แล้วเอาสองคนเขาเอาอยู่
จ้า
แพ็กแล้วว่า แล้วก็สิแพ็กแล้ว ไอ้ที่เขาก่อนสิไปซื้อของก่อน
มันเป็นผึ้งไงมันสิแสบที่มึงเลยค่ะมันสิแสบตากับกับผึ้งน้อยเลยค่ะ
มีถุงบ่ ถุงแบบใด บ่เอาดอก
โอ้
สิหอม
เยอะแยะเลยครับใครอยากซื้อก็มาซื้อนะครับ
เย็นแสบ
หน่อยนะ
เอฟ ซี ครับ รังผึ้งทางไปรัตนะครับ
ง่าย
มาจากท่าตูมครับ
ไม่น้อยเว้ย เออตลาดเขาตลาดทุกวัน
น้องแซ่บจะเอาเงินตัวไหนตัวลอยเงินเส้นละ
มาจากท่าตูมสิไปรัตนาครับมีขายก็ตลอดครับ
แล้วก็ ไหนบอกหกร้อยแปดสิบ โอเคเพราะว่าเงินต้องโอน
หยอดกองเท่าไหร่
โอนหกร้อยแปดสิบ
ยังไม่เปิดไม่สี่นะ
ยอดเงินไม่ใช่เพราะอีพอ
มันไม่หยอดหยอด
ยอดห้าร้อยยี่
น้ำผึ้ง โอเคครับพี่น้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องครับ Bk.OnTour ครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Bk.OnTour ครับพี่น้องขอบคุณครับ